ท่านผู้ชม มื้อนี้มาเบิ่งอันสาธิตเกี่ยวกับการว่านแหเด้อ
คือชื่อว่าลายคลิป
เฮียนเฮียนเฮียนบ้านแห
เนาะ ตัวใดมันได้เอาตัวนั้นเนาะตัวนี้แม่นตัวตัวเฮ็ดแท้เมื่อกี้นี่ทดลองซื่อๆเออเอา
เออ บัดนี้เอาแท้บัดนี้ อืมแม่นละ
ลองเด้อลองเด้อ
เออแม่นละโอ้
ข้าวเหนียว
เฮ้ยนี่เคยอยู่นี่
ย่างไปเอาหมวกเล็กมาให้ดู
เห็นเห็นอยู่จื้ออยู่
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอาตัวนี้ใส่ซอกแล้วเอาตัวนี้มานี้
หมวกสีดำเลยอยู่แถว
เออเออเออ
วิธีเขานะเมื่อย
นั้นแหละ
เออวิธี
ได้เครื่องนึงแล้วเขาเอาตัวนี้อ่อนซุนเดี๋ยวเด้อ
เออ
เดี๋ยวเอาตัวนี้มาจับชิกก่อนไว้
เออ เอาเอาตัวนั้นขึ้นบานเอาตัวนั้นขึ้นใส่นั่นพูดบาน
จับนี่เนาะ
เออเอาเอาเอาขึ้นเบิดรถเอาขึ้นเบิดรถ
ขึ้นบนเลยวะ
เออ
โอเค
เอาเอาขึ้นเบิดบ่เอาเอาขึ้นเอา
ฮะ
เอาเอาส่วนมันขึ้นเบิดรถนี่ตัวนี้
เออเดี๋ยวเอาเอาทางนี้ก่อนเนาะ
เออ เออเอาเออทางนั้นก่อน เออเจ้าเออตัวนี้
เออจะจับไว้
ต้นอย่างนี้ไอ้กินเนี่ย
เออ ฮะ
ต้นอย่างนี้
ต้นต้นดอกไม้
เดี๋ยวอันนี้
เออเออเจ้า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 
กลับมาสิเลยแล้วเขาวานไปสิเลยเด้
เออ เออแล้วตัวนี้ตัวนี้
โอเค
เออ
เอาน้องเลยลูกเอาน้องเลย
วันนี้สิโอ้
เหนียว
เอานะ
เออสิได้อยู่บัดนี้
เออเออ
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจ้าเจ้าเจ้ากำมัน กำอันนี้มันพร้อมเออกำกำกำตัวนี้กำกำเบิด
บ่ประสาทร้อนนะ
โอ
เออเอ้ อ
สิวะ
เออตัวนั้นจังหวะนั้น
ได้แล้ววันนี้เมียว
เอาเลย เออได้แล้วเฮ็ดนับหน่อยไหมนับหน่อยไหมนับหน่อย
เพื่อเอาเด้อเอามาใส่ละลายเนาะ
ระวังเกือบเราตกเด้อ
เออมาใส่ละลาย
นับหน่อยไหม
มาใส่ละลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนแป๊บนึง
นับหน่อยไหมสิไปนะ
เกือบสีลงค่ะนะ
บ่ค่อยใกล้หนองนึง
หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
สอง
เอาเฮ้ย
สาม
เออพื้นหน่อยนะ
เออ
เป็นยาวๆ
โอ้ยพื้น
เออ
เว้ย
หนึ่งสิ
พื้นหน่อยนะ
ธรรมดาต้อง สิเนาะโอ้ย
เออ พื้นหน่อยนึง
เดี๋ยวป้าเอาปะก่อนแม่
พักก่อน
พอละพี่น้องก็เมื่อยเจ็บเอวแล้วเนี่ย
พอละพอละพอละ
พื้นหน่อยนึงพื้นหน่อยนึง
ดึงเลยดู
เดี๋ยวคลิปตัวใดได้เอาตัวนั้นโลก
เออ
ค่อยตีบ่พื้นเลยยาม
โอ้เขามันกินปลามันตึกๆอยู่อยู่มือได้เนาะ
เออ
โอ้บ่ได้หรอก
อยากซีดเบ็ดนะบ่มีเบ็ดไว้กินน่ะ
บ่บ่เบ็ดบ่ได้ข่อยบ่ได้อันน่ะเอามามีแต่แหข่อย อันมันน่าแน่นั่นแหละ
พอพอ
ผลงานเพิ่น
ไม่มีความมีไปถ่ายคลิปเลยนะ
เออ
บ่ได้ติ
บ่ได้หรอก
บ่ได้
บ่ถึก
อ้าวโอเค ถือว่าบ่ได้ปลาสองเทื่อพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้กินดอกปีนี้ ปีหน้ามาเฮียนใหม่เนาะเอาขอขอบใจ
ปีหน้าเฮียนไหม